เรียนพรเด้อญาติโยมนะทุกคนทุกท่านเนาะ ไทยเสาร์วันที่ ที่เท่าใดละมื้อนี้ เก้า <laughs> ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก บรรยากาศก็พอดีแล้ว เย็นสบาย หนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว อาการก็พอดีปานใดแต่ละคน เจ็บคอแน่ ขี้มูกไหลขี้มูกย้อย เดี๋ยวดีเดี๋ยวไข้ ร่างกายเป็นอย่างนี้แหละ ลำโพงมันคือ มันออกมาทางไหน คือเสียงค่อยๆ บ่ แล้วสวดมนต์ไว้เมื่อกี้มันคือ ดังอยู่แรกๆมันคือคอยลง หนูก็หลายแล้วแหละแล่นอยู่ กุฏิก็หนูแล่นกึกกึกกึกอยู่เฮ็ดหั่ง มันก็มาอาศัยอยู่ สัตว์ บ่ได้ฮู้ดอกว่าเป็นของไผ มีมองใดเป็นใดอยู่มันก็เฮ็ดหั่งอยู่ไป เฮือนมันมันก็ว่าเฮือนมันคือกันนั่นล่ะ ว่ากุฏิมัน <laughs> หนูก็ได้ กับแกจิ้งจก อยู่น้ำเดียวไปนั่นแหละ ชีวิตมันก็ต้องอาศัยพึ่งพาสัตว์โลกมันหลงกันอยู่ มันจึงว่าอาศัยการสงเคราะห์ อาศัยการมีศีล อาศัยการให้ทานทำบุญสงเคราะห์ คิดดีทำดีเว้าดีให้เดียว ในศีลธรรม ก็เป็นเรื่องของอัน โลกนั่นแหละ ต้องอยู่นำกันแบบ ได้ศึกษา อยู่ในใดจึงมีความสันติสุขในโลก เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่เดียว มันมีแต่การเบียดเบียนมันก็อยู่ยะ เพื่อกับบ่มักความเบียดเบียนเนาะมันเป็นทุกข์ จึงมีกฎ ศาสนาจึงมีกฎก็คือศีลนั่นแหละ แต่เป็นกฎแห่งกรรมอันนี้ <laughs> กฎแห่งกรรมนี่มันอยู่เหนือกฎของกฎหมายได้ นะ ถ้าคนมี ความเข้าใจในกฎแห่งกรรมมันก็บ่บ่ทำความโซดอก ทีนี้มันบ่เข้าใจ มันบ่ศึกษาศาสนาบ่ศึกษา เจตนาในจิต คือความคิดเบียดเบียนคือความคิดเป็นบาป มันจังบ่รู้จักความย้านบาป บ่รู้จักผลของกรรม เลยเอากฎหมายตั้งกฎหมายขึ้นมาเห็นบ่บางประเทศก็กฎหมายเขาเคร่งครัด เออเฮ็ดผิดร้ายแรงเขาประหารชีวิตบาง ประเทศน่ะถ้าขโมยเขาก็ตัดแขน ลักทรัพย์นี่เขาตัดแขนทิ่มโลดเพื่อ ขโมยของจับได้นะ ผิดอีหยังจักหน่อย ประหารชีวิต กฎหมายเขารุนแรง นั่นแหละก็สร้างตั้งขึ้นมาอย่างก็ตั้งขึ้นมาเพื่อความบ่เบียดเบียนกันนั่นแหละ ความเป็นอยู่ด้วย ความสุขอยู่ในศีลในธรรมนั่นแหละจริงๆขนาดตั้งกฎหมายคนก็ยังบ่ย้านขึ้นเบิ่งเอายังเฮ็ดผิดผิด นี่แหละมันอยู่ในใจ มันสิตั้งกฎหมายขึ้นมาจิตใจคนมันมีกิเลสตัณหาบ่เข้าใจ มันก็เฮ็ดบาปคือก็ บ่แสดงให้เห็นถึงโทษ นะเห็นโทษของความลุ่มหลง ในกิเลสตัณหาในเรื่องของ ตัวตนนะนะนี่แหละตัวตัวเหตุมันนะ มันเลยเกิดการเห็นแก่ตัวเกิดการที่จะมุ่ง เสียแต่ความสุขใส่ตัวเอา ทุกข์ผู้อื่นก็ยากได้กูสุขนะมันมันมองไปในนี้คน หลวงพ่อมันว่าแหละแม้แต่ผัวเมียแต่งงานเดี๋ยวก็หวังกูมีความสุขเออมันแม่นได้ละเนาะแม่นบ่ พิจารณาเบิ่งดีๆได้ เฮาก็หวังความสุข เขาก็หวังความสุขเนี่ยก็คนก็ตั้งเห็นแก่ตัวเดียว มันไม่แม่นเรื่องของ ความสุข นี่ว่า มันมันมันแต่ละคนมันมี ความหลงกันนะนะเห็นบ่แล้วก็มีความเห็นว่าต้องต้องได้เสพในรูปเสียงกลิ่นรสมาเลยว่าสิ่งนี้มันเฮ็ดเฮ็ดให้เรามีความสุขได้เราก็เลยต้องการ เราก็เลยแต่งงานเดียว แต่ผลสุดท้ายมันก็บ่ได้หยังคน ลงทุนไปด้วยความ เปลืองแฮง เสียเวลาว่าไงเสียเวลาเรียกว่าแสวงหาความสุขจากสิ่งนั้นสิ่งนี้สุดท้ายบ่ได้หยัง ได้แต่ความโง่หลง มีแต่ความ เพลินไปบ่ได้แก้ไขจิตเจ้าของอันนี้แหละมันก็เลยทุกข์ไปเรื่อยๆ เวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อยๆย้อนว่าบ่ได้มาพิจารณาตัวเจ้าของ นะครูบาอาจารย์เมื่อจะสอนให้เห็นโทษนี่แหละ การแต่งงานเดี๋ยวมันเป็นเรื่องของ ความหลงของตัวเฮาว่าจะมีความสุขกับผู้นั้นผู้นี้ ด้วยอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสเดียว ชั่วคราวชั่วคราวแล้วก็ดับไปดับไป ตื่นมามื้อใหม่ก็แสวงหากามคือเก่า หาเหยื่อคือเก่ามีความสุข คือหมูคือหมาคือกาเนี่ยเนี่ยเห็นบอกมันก็สมบินมาคู่มือแหละมันก็หากาม เออ หาเซาะไสใบบีหาอยู่หากินไป อาละวาด เฮาก็ว่า มันมาเบียดเบียนเฮานี่มันก็แสวงหาเหยื่อ มันบ่รู้ว่าบาปว่าบุญนะพวกสัตว์เนี่ยบ่สามารถที่จะเรียนรู้ศึกษาได้ ถ้าเรารู้จักธรรมชาติของเขา เขาก็บ่เบียดเบียนเขาโอ้มันเป็นธรรมชาติของเขาเนาะเขาก็แสวงหากินไปตามกรรมเขา เพื่อสิ เยื่อทุกข์นะงัวควายเขาก็หากิน ปูปลาเขาก็หากินของเขาคือกันนั่นแหละหมามันก็หากินของมันหาความสุขไป จาก รูปเสียงกลิ่นรส นั่นแหละคือขันธ์ห้า คือมีความยึดมั่นเป็นตัวกูคือกันพวกสัตว์ แม้แต่คนนี่บอกว่าสัตว์คือกัน แต่วันนี้คนมันมีซื่อที่จะให้ เรียนรู้ นะการที่ว่าแสวงหากามนะเนี่ยสามารถที่ว่าพิจารณาได้ว่าเออมันมีให้โทษเนาะกามเนาะ มันก็สิหยุด นั่นก็เหมือนกันหยุดแบบศึกษานะเรียนรู้อะไรแบบนี้ มันโอ้มันไหลไปในรูปเสียงกลิ่นรสโอ้ตัวตัวทุกข์มันอยู่ตรงนี้ โอ้อันนี้บ่เรื่องอริยสัจสี่เรื่องที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ เออเรื่องทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการมีตัวกูนี่เอง มันก็เลยแก้ไขใจเจ้าของให้มองเห็นทื่อทื่อทางก็คือการกระทบอย่างมันก็เห็นธรรมชาติเขา บ่ไหลไปมีกูกับสิ่งปรากฏแล้วบัดนี้ เนี่ย ฉลาดขึ้นล่ะ อีหยังเผชิญมากก็ เสยอยู่แหละบัดนี้หูกำหนดมีสติรู้ตัวล่ะ โดยอาศัยการภาวนา ครูบาอาจารย์เป็นอย่างว่าให้ภาวนาเดี๋ยว <laughs> มีภาวนาคือมีแม้นบริกรรม พุทโธพุทโธอันนั้นมันเป็นพื้นฐานเบื้องต้นเพื่อกำหนดรู้ ถ้าภาวนาอีหลีก็รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธรรมชาตินะรู้ด้วยปัญญา แม้นภาวนาอันนั้นมัน คือการบริกรรมเพื่อที่สิกำหนด สตินะให้เกิดรู้ให้เกิดกำหนดรู้ก็คือกำหนดสติรู้นะ รู้เพื่อละรู้เพื่อเข้าใจธรรมชาติ วันนี้คนมันบ่มีสติบ่มีการกำหนดรู้ในทางธรรม จริงมันมีสติอยู่หั่นละแต่ว่าแต่ว่าบ่กำหนดรู้ในธรรมทางธรรมกำหนดรู้ในทางกิเลสนะรู้ว่า กูพอใจหรือบ่พอใจนะมันโหเห็นบ่ <laughs> มันก็โหโหว่าเออโอ้เป็นตา แพงเนาะเออไปเห็นเด็กน้อยในนี้แล้วโอ้เป็นตาแพงเด็กน้อยเห็นเด็กน้อยอีกผู้นึงว่าเป็นตาสั่งเป็นตา มันให้ขึ้นมาประสั่งมันนะ ห้องอย่างตายแท้เลี้ยงลูกไปเลี้ยงลูกมาก็สั่งได้เนาะ รำคาญลูกให้ เด้อกันลูก ยิ้มลูกนอนหลับสบายโอ้เป็นตาแพงนี่บักหำบักลาอีลา ลงลงกันไป เซฟกันไปนั่นนี่เห็นบ่ สิ่งปรากฏต่างๆรูปนามต่างๆ เกิดขึ้นมา แล้วก็ตายไปในที่สุด บ่มีอย่างยั่งยืน ความหลงความเกิดมันก็อยู่ในตัวเฮาขณะขณะที่ไปเห็นสิ่งกระทบคือรูปเสียงกลิ่นรสแล้วก็ ปรุงแต่งสัมผัสหลงในอารมณ์ดับไปดับไปเห็นอยู่บ่ นี่เอื้อนว่าขันธ์ห้าในขณะขณะยึดมั่นขันธ์ห้าในขณะขณะ อันนี้แหละตัวสร้างภพสร้างชาติสร้างความเคยชินกับความเป็นตัวตนก็คืออุปทาน ยึดยึดยึดเป็นเฮาอยู่ขณะขณะขณะ กระทบอย่างก็มีเฮาพอใจบ่พอใจอยู่ขณะขณะ มันก็เลยเกิดตัวตนเกิดความโง่ไปเลยขณะขณะไป นี่แหละเหตุของ การเกิดภพเกิดชาติเวียนว่ายตายเกิดนะ พุทธเจ้าจึงว่าให้มากำหนดสติในขณะขณะที่ว่า เห็นรูปเห็นนามเป็นธรรมะเป็นสักแต่ว่าอันเดียวอย่าหาเรื่อง ทุกอย่างมันเกิดดับของเขาอะนะยังมีเรื่องกับสิ่งปรากฏ เนี่ย ให้เขาเข้าใจหลักตรงนี้ให้มันได้การภาวนา ไม่เหมือนว่าเออมันต้องเฮ็ดอย่างนั้นต้องเฮ็ดอย่างนี้ก็เฮ็ดไปเพื่อมีสติ ให้เขาเข้าใจรู้ว่าจุดหมายของ การหมดทุกข์ก็คือเฮ็ดแนวใดมันจังบ่มีตัวตนโผล่ออกมาหาเรื่องกับรูปเสียงกลิ่นรส เนี่ยก็เบิ่งตัวเจ้าของอารมณ์เจ้าของเห็นบ่ มันมีเฮาก้อนได้เนี่ยเนี่ยสิ่งต่างๆมันจัง เกิดขึ้นนะเห็นบ่ เฮานี่ได้เกิดก่อน เพราะว่าแม่เกิดที่หลังได้นี่เฮาหาเรื่องพ่อแม่ได้บ่ได้มีแม่ได้มีพ่อได้ นี่เฮาเกิดขึ้นมาแล้วก็ไปเห็นไปเห็นโอ้แม่เฮานี่แม่มาที่หลังเฮาได้มีเราก่อน แต่ตามโลกสมมติก็ว่าเออเฮาก็รู้พ่อรู้แม่เฮาละเฮาก็เกิดที่หลังมีพ่อมีแม่เฮาจึงเกิด แต่ในหลักธรรมในในการปฏิบัติธรรมเนี่ยตัวตนนี่อุปทานขันธ์เนี่ย คือเหตุของทุกข์นี่มันหมายถึงว่ามีเฮาก่อนเนี่ย ธรรมชาติของ ความหลงความรู้สึกเห็นอยู่บ่ความรู้สึกเป็นตัวตนนี่ก่อนเห็นบ่ แล้วทุกอย่างเกิดที่หลัง แล้วก็เข้าไปปรุงแต่งเป็นตัวเป็นตนพอใจบ่พอใจ นี่แหละเป็นว่าเหตุของทุกข์ เกิดจาก ตัวตนก่อนเนี่ยความยึดเป็นก่อนความยึดว่าเป็นเนี่ย ด้วยความบ่เข้าใจด้วยความบ่รู้อะไรคือความโง่อะไรอันนี้มันมันมันมีสติมันก็สิมากำหนดรู้เห็นบ่รู้ความรู้สึกเป็นตัวตน ในสิ่งที่กระทบ เออพิจารณาไปบัดนี้ศึกษาไปแล้วมันมีเฮาขึ้นมาเออแม่นอีหลี มันก็อยู่กับโลกสมมติไปบัดนี้มันสิเข้าใจแล้วว่าการดำเนินชีวิตในโลก อยู่แบบใดบางจำบ่ทุกข์อยู่แบบใดเข้าใจโลก คนสั่งคนฮักเออมันเป็นธรรมดา ก็เขามีกิเลสเขาก็มีตัวตน เออ แล้วก็มันสิจับสภาวะจิตของผู้ที่บ่ทุกข์ได้คือพระอรหันต์นั้น โอ้ เพิ่นคิดในนี้เนาะ เออ เฮาสิคิดตามเพิ่น มอง มอง มองแบบเพิ่นนะ มีสติมองแบบธรรม ทางธรรมนะ นะ ที่บ่มองแนวโลก แนวโลกนี่ โอ้ มันเป็นไปเพื่อการมีตัวตน ไปเพื่อความทุกข์ เดี๋ยวก็โพกูลูกกูของของกูเนี่ย มองไปแนวยึด มันก็ทุกข์นะ บ่เยอะพัดภาคจากสิ่งที่กูรักกูหวง นะ มันต้องมีของ ของกูอะนะ อันนี้มามองในทางธรรมเราบ่มีอย่างเป็นของกู มีอย่างคือกู มันก็เลยตัดความยึดคือมีปัญญาละ เนี่ยพิจารณาตามคำสอนพุทธเจ้าแล้วมันก็เกิดปัญญาละ เกิดความเห็นถูกต้อง ละแหละ นี่แหละอาละอุปทานขันธ์ เนี่ยความยึดมั่นถือมั่นบ่ได้แม่นว่าบ่ให้เฮ็ดหยังละความยึดมั่นถือมั่นนะเฮ็ดปกติทุกอย่างแต่หมายทั้งจิตทั้งใจทั้งการยึดมั่นในใจพุ่น การเฮ็ดการทั้งงานภายนอกก็เฮ็ดไปแหละแหม กินไปอยู่ไป ทำงานหน้าที่ไปเจ้า ทำหน้าที่เจ้าของไป อีหยังเป็นประโยชน์เป็นความดีเฮ็ดไปหั่นเด้ เน้น เน้นความดีเน้นการสงเคราะห์ ไม่ได้เน้นการเบียดเบียนคืออยู่ในศีลนะเห็นบ่ นี่แหละเพิ่นจังว่าโอ้มาฟังธรรมพระพุทธเจ้าแล้วมันโอ้ยไพเราะเพิ่นว่า <laughs> เออ เออไพเราะในเบื้องต้น อาทิกัลยาณังไพเราะในเบื้องต้นมัชเชกัลยาณังไพเราะในท่ามกลางปริโยสานกัลยาณังไพเราะในที่สุด ไพเราะในเบื้องต้นก็คือเอามาเห็นคำสอนเพิ่นก็สอนให้เฮาเฮ็ดความดีอยู่ในศีลเนี่ยเด้ เนี่ยมันไพเราะเพราะว่ามันเฮ็ดบุญเฮ็ดความดีแล้วมันสุขสงบมันมันก็ละไพเราะแหละมันก็ใจมันเป็นสุขเลยเนาะ เห็นบ่เฮาฟังเพื่อเฮาฟังเพลงม่วนเฮาก็ไพเราะแหละวะ โอ้เพลงนี่คือม่วนเด้ว่าเออเนี่ยมีความสุข มาฟังเทศน์เพิ่นสอนให้ความดีให้ความดีเฮาเฮ็ดบุญเนาะมันก็ไพเราะแหละใจมันสงบสุขเลย ไพเราะในท่ามกลางมัชเช ก็คือการมาฟังแล้วมันจิตสงบจิตเป็นสมาธิอันเนี้ยท่ามกลางมันโอ้ยบ่บ่หลงอันนี้เพิ่ม ไพเราะ ขึ้นมาแล้วระดับสมาธิแล้วเห็นบ่สงบอันนี้มันพ้นกามแล้วตัวนี้ เออบ่หลงในกามรูปเสียงกลิ่นรส บ่ยุ่งนำแล้ว เอออยู่แต่ตัวเจ้าของสงบอยู่กับการบ่ปรุงแต่งบ่มีเรื่องอันนี้ <laughs> คือบ่คิด เห็นบ่แต่ว่าเอาใส่สมาธิซื่อๆข่มไว้ ที่ว่าบ่คิดบ่ปรุงแต่งสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็สุขไป ไพเราะในที่สุดเนาะที่สุดอย่างที่สุดของการไพเราะก็คือ บ่มีตัวตน <laughs> พ้นทุกข์นั่นเด้ ไพเราะสุดแล้วเนี่ย เออ ปัญญาเนี่ยเรียกว่าปัญญาเห็นแจ้งตามความเป็นจริงรู้จักสังขาร โอ้คำสอนพุทธเจ้าไพเราะในที่สุดโอ้ยสุดมองนี้แหละ สุดมองบ่หลงในสังขารนี่แหละ สุดมองหมดที่สุดแห่งทุกข์นี่แหละ นั่นมันไพเราะมองนี่ นี่แม่นว่าสวดมนต์โอ้ยม้วนม้วนไพเราะเสียบอยู่ อันนั้นก็เสียบก็ได้บุญอยู่แล้วม้วนสวดไปม้วนไป เออ เป็นไพเราะในเบื้องต้น เบื้องต้นการทำบุญทำทาน ไพเราะในท่ามกลางก็เออทำสมาธิ ไพเราะในที่สุดกับปัญญารู้แจ้งตามความเป็นจริงนี่เด้ สุดแล้วเนี่ยอีหยังกับไพเราะได้ยินหยังกับไพเราะไปหมดเฮ้ยมันเป็นธรรมเฮ้ย กากากามันก็โอ้ยม้วนม้วน ไพเราะ หมาเห่าก็โอ้ม้วนบักจ้อยเห่าก็โอ้ม้วนจ้อย ไพเราะคือธรรมะคือสังขารเกิดดับ สิมา ปรุงแต่งไปในตัวตนมันก็สูญแหละฮ้องหาที่แต้หยังกาเขาว่า เห่าเห่าหยังบักจ้อยหายมันแหละบัดนี้รำคาญ นี่นี่นี่ปรุงแต่งไปแบบ บ่ไพเราะ <laughs> ไพเราะในทางกามเนาะ ไพเราะในโลกเขาต้องต้องกูแม่นบ่กูต้องได้เสพ ไพเราะในทางธรรมนี่มันต้อง บ่มีตัวตน มัน ได้ยินแต่ ธรรมนะได้ยินแต่เสียงธรรมนะนั่นแหละเสียงไพเราะ ฟังให้มันเป็นน่ะธรรมะ เสียง ด่าก็คือเสียงกิเลสชนิดหนึ่ง <laughs> คือเสียงธรรมชนิดหนึ่ง มันที่ผู้ควรเอาหูไปฟังไร้สาระนะนี่บอกผู้ผู้ เข้าใจธรรม ที่มักฟังธรรมเสียงฟังธรรมนี่โอ้ยมันโหมนเลย ก้อมเมื่อใจเฮานี่ว่างว่างว่าง ฟังแล้วก็มันก็กิเลสมันลดลงอันนี้แหละฟังธรรมเปลี่ยน นี่นะฟังแล้วเสพ ฟังให้มันเป็นธรรมอีหลีฟังเพื่อละ ตัวตนอีหลี ฟังบางคนฟังโอ้ยโม้นโม้นฟังเอาโม้นอ่ะมีแม้นฟังธรรมอันนี้ ฟังมีตัวกิเลสเสพอยู่ พอใจโอ้ยพอใจ เราเรื่องนั้นนะอาจารย์โอ้ยอย่าฟังเรื่องนิทานชาดกเรื่องนั้นนะ ก็สิโม้นเพราะว่าอย่าฟังแบบม้วนๆ <laughs> เดี๋ยวมันมีหลายแบบบอกคนฟังธรรมฟังเอาบุญคือว่าล่ะ ฟังธรรมเอาบุญจักฟังหูเหลืองบ่หูเหลือง นั่นแหละจังว่าเราก็ต้องเข้าใจเขาไปฟังธรรมพุทธเจ้าเขาไปฟังไม่ได้แม่นฟังเอาโมนฟัง โมนเพื่อ ในทางธรรมนั่นล่ะเออโมนคำว่าโมนในทางคือไพเราะในทางธรรมฟังเพื่อว่า เออความปิติยินดีในความดีเกิด ให้ใจมันสงบเป็นสมาธิเกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงนี่มันโมนไปแนวนี้ โมนที่สิละสิว่างบ่ได้โมนที่ไปสิได้สิมีสิเปลี่ยนสิยึดคือทางโลกเขา อย่าฟังเพลงอย่าฟังหมอลำ เอ่อหมอลำคณะนั้นมาเด้อไปอยู่บ่ไปฟังเดี๋ยวโว้ยไปไป เออ บางคนไปแล้วมีส่วนมึงมีส่วนกูแน่กูไม่ได้ไปเลย หายหายเดี๋ยวก็มีเห็นบ่อย่าไปฟัง เพลงฟังหมอลำไม่ได้ส่วนเดียวหายเดี๋ยวก็มีได้เออ บ่ได้ไปโม้นนะ คักคักเพิ่นว่าเพิ่นมาฟังหมอลำมาก็โม้นเมื่อคืน เนี่ยเสียบเข้าไป มีความสุขมันน่ะทางโลก นั่งธรรมแล้วโอ้ยทุกมันมันฟังธรรมเข้าใจมันก็มันก็ได้ฟังอยู่ตลอดอันนี้เพิ่นว่าเห็นธรรม มันก็เห็นอยู่ตลอด ชิมกินอาหารมันก็ได้ลิ้มรสพระธรรมอยู่ตลอด นั่น นี่แหละยินดีในธรรมยินดีในความเข้าใจธรรมกระทบหยังก็เป็นธรรมไปหมด รสพระธรรมเนี่ยได้รสพระธรรมคือบ่มีเหลืองกับสิ่งในรสนะนะ เออ สิแซ่บบ่แซ่บมันก็เออธรรมะธรรมดา บ่มีตัวกูมาหลงในใน สิ่งปรากฏอันนี้แหละพระธรรม ฟังคือกันเห็นบ่ เสียงด่าเสียงส้ม ก็ฟังเป็นเสียงธรรมแหละ เออ คือผมมีเหลืองกับเสียงนั่นแหละ เสียงเกิดเสียงดับเป็นเสียงธรรมชาติ เพื่อสิมองเห็น ถ้าบ่มีปัญญาถ้าบ่มีผู้รู้มาบอกแม่นบ่ นี่แหละพวกเฮาจังว่าพุทธเจ้าเปรียบเสมือนผู้สีบอกทางให้ ผู้ที่หลงทางหลงในวัฏฏะสงสาร สัตว์โลกเมื่อหลงอยู่ในกามนี่แหละมันจึงสีออกจากกามมาสีให้เฮามาเรียนรู้ ความเห็นผิดในจิตในใจ การดำเนินชีวิตมันเป็นไปด้วยความ เห็นผิดมันก็ผิดไปเรื่อยๆแหละ พุทธเจ้าจึงตรัสอยู่ว่า โทษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือโทษ มิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด โทษอื่นบ่ท้อความเห็นผิด เมื่อมีความเห็นผิดแล้ว มันก็ต้องเฮ็ดผิดไปแหละมันมีตัวกูแล้วเห็นบ่มันมีความยึดมั่นมาเป็นกูมันเฮ็ดแนวใดว่ากูสิมีความสุขมันก็เห็นผิดแหละว่า ตรงใดตรงใด เนี่ยในทางโลกก็เป็นนั่นน่ะ แล้วจังว่าสัมมาทิฏฐิเนี่ยมันโอ้เป็นตัวแก้ไขจิต เฮ็ดให้เฮาเกิดความเห็นที่ถือเฮาก็สิดำเนินทางถือ ปฏิบัติไปก็เพื่อละความยึดมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง แม้แต่ภาวนาก็บ่มีไผภาวนาก็นี่แหละความเห็นถือล่ะปฏิบัติก็บ่ได้แม่นปฏิบัติเพื่อให้กูได้หยัง แต่ปฏิบัติเพื่อพิจารณาในขณะขณะว่ามีกูบ่ มีสติกำหนดเห็นรูปนามบ่ ในในขณะที่เนี่ยมันบ่มีหยัง ให้เฮาได้มีสุขมีทุกข์ดอกมีแต่สิ่งเกิดดับ เรียนรู้สังขารเนี่ยเรียนรู้ ธรรมชาติที่เป็นอย่างนี้ โดยอาศัย สื่อคำสอนนี่นะ การบอกธรรมะเดี๋ยวให้พิจารณาในนี้ พิจารณาดูไป มันก็เพิ่นไปในการ เห็นชัดขึ้นแหละ เนี่ยการทำงานของจิตนี่บอกนี่แหละกรรมฐาน เฮ็ดให้มันเป็นมืออาชีพนะจะมีสติ มืออาชีพในการมีสติอะไร กระทบอย่างก็มีสติรู้ตัวบ่มีกูอ่ะเนี่ย มีแต่รู้กูไม่มีก็ว่าแล้ว รู้ดับรู้ดับรู้ดับ นี่แหละการเรียนรู้ นี่แหละการปฏิบัติธรรมการ เรียนรู้กรรมฐาน เจริญสติสมาธิปัญญาก็ได้ อยู่แบบว่างๆเนี่ยนี่แหละฝึกจิตว่างจะเอาคำเว้าอย่างมาเว้าให้เราได้ เห็นสภาวะจิตมันก็ซอยให้เรา ได้หมดแหละ มองแนวใดเอาคำเว้าใดมาเตือนใจเจ้าของ ให้มองสิ่งต่างๆเป็นแนวใดเพื่อที่บ่ยึดนะนะบ่มีอุปทานขันธ์นะ เช่นนั้นเองพระพุทธเจ้าก็ยังว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของเขาอย่างนั้นแหละ เป็นอนัตตา เนี่ยปัญญาทางทางธรรมการปฏิบัติธรรมก็เพื่อว่ามาพิจารณาให้ทุกอย่าง ที่เห็นเป็นทุกอย่างเป็นอนัตตา เป็นธรรมชาติเขา บ่แม่นเฮาอันเดียว ขันธ์ห้ากายใจก็บ่แม่นเฮาอันนี้เรียนรู้อันนี้ เพื่อพ้นทุกข์ จุดมุ่งหมายพุทธศาสนากับมุ่งนี้ บ่มีประโยชน์ปฏิบัติธรรมจักปฏิบัติไปเฮ็ดหยังเนาะคนบ่เข้าใจอันนี้ล่ะ บ่จะพ้นทุกข์บ่เยอะ เออ เวียนว่ายเยอะๆเวียนว่ายเยอะเกิดอยู่ล่ะยังมีตัวตนเสพในกามนะบ่เห็นโทษของกามอันนี้ล่ะ แล้วผู้เห็นโทษของกามเขาก็จะปฏิบัติธรรมเพื่อออกจากกามอันนี้ปฏิบัติธรรม มันมันเป็นธรรม แต่ปฏิบัติก็ต้องเกิดปัญญาตัวนี้แหละ คำว่าปฏิบัติมันก็คือคำว่าปรุงแต่งอยู่แต่การมา พิจารณาอีหลีมันบ่มีตัวเฮามาปฏิบัติแต่มันมีแต่การ เรียนรู้สติรู้ ในการกระทบ ว่ายังมีเฮาเด้อนะนี่เนี่ย มันคล้ายๆว่าแนวใดบนเนี่ยมันต้องรู้เรียนรู้ก่อนนั่นล่ะ ว่าจังว่าต้องมาปฏิบัติแต่มาปฏิบัติจริงๆแล้วก็ต้องทำความเข้าใจว่าการปฏิบัติจริงๆนั้นนะบ่มีไผปฏิบัตินะ เนี่ย คล้ายๆว่ามีตัวตนอยู่นะเฮาก็เอาตัวตนมา ปฏิบัติแต่ว่า ทางพ้นทุกข์กิเลสก็คือปฏิบัติเพื่อหมดตัวตนเฮ็ดแนวใดมันจึงหมดตัวตนในเมื่อเมื่อเฮามันมีตัวตนอยู่ เฮาก็เรียนรู้ตัวตนแหละว่า มันบ่แม่นตัวตนเฮา ยังมีเฮาเฮ็ดหยัง นี่มีเห็นอยู่บ่สภาพอาการของจิตปรุงแต่งขึ้นมานะมันสิมีเฮาอยู่ตลอด นี่แหละ บางเทื่อมันก็ว่าฟังแต่เรื่องเก่ามาแนวนี้ก็จักจักปีแล้วยังมีเข้าใจก็มีได้แม่นบ่ เรื่องราวทุกเรื่องราวมันมาสรุปอยู่ที่ยังมีเฮาแค่นี้แหละ แต่ว่าคนบ่เข้าใจคำว่าอย่ามีเราเนี่ยนะ แนวใดน้ออย่ามีเฮา เพิ่นบ่ได้เทศ เรื่องอื่นพุทธ เจ้าหลวงพ่อเพิ่นก็เทศแต่เรื่องตัวกูนี่แหละ จี้ลงมาใน ความเป็นเฮาในสิ่งปรากฏนี่เด้ มีรูปเสียงกลิ่นรสนี่เด้มันเป็นทุกข์ก็ย้อนว่ามีเฮาพอใจบ่พอใจ แค่นี้ มีชอบมีซังอยู่แค่นี้ ตาเห็นรูปมันก็มันก็ชอบก็ซังหรือเสยเออเสยก็พอมีอยู่ คือเวทนาล่ะ ก็แค่นี้แหละแต่ว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดชอบซังหรือเฉยๆมันก็ดับดับดับไปในขณะที่ กระทบกระทบ ขณะขณะขณะอันเนี้ยเนี่ย อันนี้แหละคือว่าเห็นธรรมะนี่เห็นความจริงว่าเอออาการมันลงไปชอบไปชังหรือไปเฉยๆ มันเป็นธรรมะมันเป็นธรรมชาติที่บ่แม่นเฮาได้เนี่ย เนี่ยเพื่อพิจารณาอยู่บ่ แล้วแล้วคนบ่ศึกษาธรรมก็มีแต่ว่าโอ้ยเฮาสุข เฮาทุกข์ เฮาชอบเฮาซังเฮาเสยกับสิ่งนั้นเมื่อกี้นี้ว่า ดับไปแล้วก็ยังมาปรุงแต่งแล้วมันก็เกิดขณะ ตอนที่เฮาปรุงแต่งนี้แล้วก็ดับไปอีก คิดอย่างมากกันมาคิดตอนนี้ คิดแล้วก็ดับไปอีกมาคิดตอนนี้ก็ได้ ว่าคิดหยัง